สวัสดีค่ะเพื่อนๆตัวแทนมิตรแท้ประกันภัยจำกัดนะคะ วันนี้ Molrak Suttirak ค่ะ รู้สึกดีใจนะคะที่เพื่อนๆได้ตัดสินใจมาร่วมธุรกิจกันนะคะ หลายๆคนที่สมัครเข้ามานะคะ วันนี้ก็ยังไม่ได้เรียนรู้นะคะมนจะบอกช่องทางนะคะ วิธีการเรียนรู้และสร้างรายได้จากงานประกันภัยกันนะคะ อย่างแรกเลยเมื่อเราสมัครเข้ามาแล้ว ทุกท่านก็จะมีรหัสโค้ดตัวแทนนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมีการอบรมหนึ่งวันนะคะเขาเรียกว่าอบรมเพื่อขอรับใบอนุญาตนะคะ และก็ขั้นต่อไปหลังจากนั้นก็สอบรับใบอนุญาตนะคะ เป็นตัวแทนมิตรแท้ประกันภัยนะคะ ท่านก็จะเป็นตัวแทนแบบมืออาชีพนะคะ ระหว่างที่ท่านสมัครได้โค้ดแล้วนะคะ รอสอบรออบรมอยู่ ท่านก็สามารถที่จะเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ได้นะคะ ไม่ว่าจะในช่องทาง ไลน์ Facebook หรือแม้กระทั่ง Zoom นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะหลายๆคนตัวแทนที่เข้ามาเริ่มต้นไม่ถูกว่าเราจะทำอย่างไรนะคะ บอกเลยว่าวันนี้ทุกท่านคือตัวแทนประกันวินาศภัย และเราจะขายประกันวินาศภัยกันสี่แบบ แบบแรกคือประกันภัยรถยนต์ทุกชนิด ทั้งภาคบังคับและภาคสมัครใจ แบบที่สองคือประกันภัยขนส่งทางทะเล แบบที่สามคือประกันอัคคีภัย แบบที่สี่คือประกันภัยเบ็ดเตล็ดนะคะ ซึ่งเราเป็นตัวแทนขายที่ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องทำยอด ไม่ต้องใช้ระบบขนส่งนะคะ ทุกคนสามารถที่ทำงานผ่านระบบออนไลน์ได้เลยที่สำคัญที่นี่รายได้ต่อเนื่องนะคะ แม้ว่าคุณหยุดทำแต่รายได้ไม่หยุด และที่สำคัญรายได้เขามีของเรานะคะ มีถึงสามช่องทาง ช่องทางแรก หนึ่ง ได้จากการขาย สอง ได้จากการขยาย สาม ได้จากการเปิดสำนักงาน ถ้าวันนี้คุณตั้งใจที่อยากจะเติบโตนะคะ เกี่ยวกับงานประกันภัย อย่าลืมที่จะเริ่มต้นเรียนรู้และลงมือทำไปด้วยกัน มนพร้อมที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับทุกๆคนค่ะนะคะ มีอะไรก็สื่อสารตรงมาได้เลยนะคะ ทุกๆวันจันทร์นะคะ วันเสาร์เราก็จะมีสอนผ่านระบบออนไลน์กันนะคะ เจอเจอกันได้สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีค่ะ